เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนทำเครื่องสร้างโกเลมอัตโนมัติฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ เวลาเราจะเอาโกเลมออกมาแล้วก็เราก็จะสอนโอเค ผมก็จะมาสอนวิธีสร้าง อะไรฮะ อันดับแรกก็ให้เราวางบล็อกขึ้นมา บล็อกอันนี้จะใช้บล็อกอะไรก็ได้ฮะผมใช้เป็นบล็อกอันนี้แล้วกันนะ วางขึ้นมาสี่นะฮะหนึ่งสองสามสี่ประมาณนี้แล้วก็ นับอย่างนี้นับ คุณจะนับแบบไหนก็ได้นับตรงนี้เป็นหนึ่งก็ได้หรือว่า หรือว่านับตรงนี้เป็นหนึ่งก็ได้ ถ้าคุณนับตรงนี้ ถ้าคุณถ้าคุณนับตรงนี้เป็นหนึ่งก็นับมาสองสามสี่ห้านะฮะ ก็จะข้างบนก็จะยาวห้าฮะ แล้วก็วางลงมาเหมือนเดิมนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะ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 ถูกไหมวะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยผิดครับผิด ตรงนี้ต่างหากเรา เออเอา นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สูงประมาณหนึ่งสองสามสี่ฮะสูงสี่ข้างบน ก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะ ต่อไปก็ให้เราวางมาเป็นแบบนี้นะฮะ วางมาเป็นแบบปึ๊บ แบบนี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะวางเหมือนเดิมเลยนะฮะ อ้าวเชี่ยไปเลยวะ โอเค แล้วก็ทำตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราวาง ตรงนี้มาหนึ่งบล็อกปึ๊บ อ้าวเฮียจะมืดละ โอเคตรงนี้ จะมืดแล้วจะขอ แป๊บนะฮะ แดกยาก่อนนะฮะ มืด อือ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 เรียบร้อย โอเคพอวางเดี๋ยว วางมาทั้งสองข้างฮะ พอได้แบบนี้แล้วก็ เราก็หัวหันเข้าแล้วก็วางพิสตันตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ต่อไปนะฮะก็ให้เรา ต่อบล็อกมาแบบนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วาง redstone repeater ไป นะฮะ แล้วเราก็ มาวาง piston ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วาง dispenser ตรงนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ทุบทิ้งนะฮะ โอเค ต่อไปก็ให้เรา เอา เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เราต้องวางอันนี้ก่อนนี่หว่าลืม แล้วก็กดไปสามครั้งฮะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ พอเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ให้เราวาง redstone ไปนะฮะ วางไป ปึ๊บ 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 ไปแบบนี้นะฮะ ปึ๊บ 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 วางมาตรงนี้ วางถึงตรงนี้พอฮะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ วางมาวางมาแบบนี้เหมือนเดิมฮะ เหมือนเหมือนกับข้างเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่ นี่ ต่อไปก็ให้เราวางเป็น เอ่อ วาง redstone repeater แบบนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ก็วาง redstone นะฮะ โอเค แค่นี้มันก็จะเสร็จแล้วฮะ ถ้าคุณอยากให้สวยงามก็ไปปิดเอา ก็ไปปิดกันเอาเองฮะ นี่ฮะ ปิด ปิดกันนะฮะ อะไร อะไรประมาณนี้ฮะ ปิดไว้ฮะ นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวมันจะปิดไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆนะฮะ คุณไม่ต้องทำก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะ อืม นี่เลย โอเค มันก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ อืม ตรงนี้ด้วย โอเค โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว นี่ฮะ วิธีการใช้ เราก็ต้อง เดี๋ยว เออ ลืมบอกอย่างหนึ่งฮะ วางปุ่มตรงนี้นะฮะ วิธีการใช้เราก็ต้อง เอาเหล็กมานะฮะ หรือไอรอนนะฮะ บล็อกเหล็กฮะ แล้วก็ตรง dispenser นี้ก็ใส่ฟักทองไปฮะ โอเค วิธีการใช้ก็ให้เราวางเหล็ก อ้าว วางเหล็กไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ปุ๊บ วิธีการใช้ก็กดเลยฮะ ปุ๊บ โอเค นี่ฮะ มันก็จะได้โกเลมออกมาฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ ใครชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอตัวไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย